ขายออนไลน์จนรวย นักแสดงตลกชื่อดัง ถอยรถหรูป้ายแดงอีกคัน เป็นนักแสดงตลกหญิงชาวไทย เจ้าของวลีฮิต ไม่เห็นจะยากเลยกากะ จนติดปากติดหูผู้ชมละครสะใภ้เจ้าสัวกันทั่วบ้านทั่วเมือง นอกจากงานในวงการบันเทิงที่มีติดต่อเข้ามาอย่างเรื่อยๆแล้ว เธอยังผันตัวเองมาขายของออนไลน์ บอกเลยว่าธุรกิจรุ่งเรือง มีลูกค้าเข้าเพียบ รับทรัพย์รวยอู้ฟู่สุดๆในตอนนี้ ล่าสุดในอินสตาแกรมของหนูเล็ก เธอได้โพสต์ภาพคู่กับรถยนต์คันหรู พร้อมระบุแคปชั่นว่า 5 พฤษภาคม 65 เพื่อนผู้น่ารักส่งวันดีมาให้ ตรงกับวันครบรอบแต่งงาน 5 ปีของเราพอดีเลย มันบังเอิญมากๆ ชีวิตคู่เดินทางมา 15 ปี มีแต่สิ่งดีๆที่เราจับมือเดินด้วยกัน เราเจอคนและเรื่องราวมากมายทุกรูปแบบ แต่รู้สึกโชคดีมากที่เราได้เจอเร็ว ทำให้เราได้ปรับตัวได้เรียนรู้เร็ว และเราก็สามารถได้มองข้ามทุกอย่างได้ และมองแค่เป้าหมายที่ตั้งไว้เท่านั้น อย่างอื่นก็แค่ข้างทางที่ทำให้ชีวิตมีสีสัน ชีวิตมีอะไรอีกมากมาย เป้าหมายต่อไปลุยต่อค่ะ คิดถึงพ่อกับแม่มากๆ ถ้าพ่ออยู่ พ่อคงภูมิใจในตัวหนูใช่ไหมพ่อ ขอขอบคุณข้อมูลจาก teenee.com